เตรียมสอบเข้ามัธยมต้นกังวลไหม พ่อแม่ผู้ปกครองเครียดไม่ไหว แต่ ซีเอ็ด Academy มีทางออกกับ Pre-Test สอบเข้าม หนึ่ง สนามสอบจำลองแบบออนไลน์ ที่จำลองการสอบออนไลน์เสมือนจริง ครบ ห้า วิชา ทั้งจำนวนข้อสอบ รูปแบบข้อสอบ และเวลาการสอบ ได้แก่ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาอังกฤษ วิเคราะห์ผลสอบแบบละเอียดแยกย่อยรายตอนและหัวข้อ เพื่อให้น้องๆรู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง และนำไปใช้วางแผนพัฒนาความรู้เพิ่มเติมก่อนเข้าสู่สนามสอบจริง พร้อมเฉลยข้อสอบแบบละเอียด แสดงวิธีทำ คำอธิบายพร้อมเหตุผลวิเคราะห์แนวข้อสอบจริง แสดงข้อแนะนำการทำข้อสอบในแต่ละเรื่องโดยละเอียด พิเศษยิ่งกว่า ด้วยคลิปวิดีโอเฉลยกับอาจารย์ผู้ออกข้อสอบผ่านทางออนไลน์ เป็นเวลา สาม ชั่วโมง เพื่อเจาะลึกข้อสอบและเฉลยอย่างละเอียด และสามารถดูย้อนหลังเพื่อทบทวนได้จนกว่าการสอบจริงจะเสร็จสิ้น สำหรับลูกค้า ซีเอ็ด เพียงซื้อสินค้าที่ร้านครบ สามร้อย บาทขึ้นไป รับส่วนลด Pre-Test สอบเข้าม หนึ่ง ในราคาสุดพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ทดสอบความรู้ ลดจุดอ่อน เพิ่มโอกาสได้คะแนนมากขึ้น สมัครเลยตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็ด ดอท คอม หรือร้าน ซีเอ็ด ทุกสาขา